สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็มาพบกับรายการ
พี่เล่าน้องฟัง LAMS เค
พี่เล่าน้องฟังแลมเคยู
ยูซี
ซีเอส
เอสซี
ซี อ่าวันนี้นะคะพิธีกรนะคะก็จะเป็นพี่ตุ๋มนะคะและนะคะเราได้พิธีกรรับเชิญนะคะก็จะเป็นพี่
พี่อิงค่ะ
สาขา
สาขาภาษาอังกฤษค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะคะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อี พี นี้นะคะเราจะมาพาน้องๆนะคะมาชมบรรยากาศนะคะการซ้อมรับปริญญา
ใช่ค่ะเป็นการซ้อมรับปริญญาย่อยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ
อ่า ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกๆคนนะคะ ไปพบกับบรรยากาศนะคะการซ้อมนะคะที่วิทยาเขตของเราเนี่ยนะคะ มีบรรยากาศยังไงบ้างนะคะเป็นยังไงอบอุ่นไหมและนะคะเราจะ ไปเดินแบบ
ใช่ค่ะเราจะไปเดินเฉิดฉายพาน้องๆทุกคนนะคะ
ยังไงดีพี่อิง เอ้
ไปดู
ย
ซุ้มของแต่ละสาขาที่พี่ๆปีสองปีสามทุกคนเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันทำนะคะ และก็ยังอาจจะยังพาน้องๆไปทัวร์ในบริเวณมหาลัยที่เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆที่แบบว่าครอบครัวของพี่ๆบัณฑิตคนไหนอยากไปถ่ายรูปก็จะเป็นจุดที่แบบว่าเป็นไฮไลท์ของมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลย
โอเคค่ะไปกันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย
อ่าตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์นั่นเองนะคะ เป็นสถานที่ที่เอาไว้ซ้อมรับปริญญาของพี่ๆบัณฑิตนั่นเองค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าไปชมกันเลยนะคะไปเลยค่ะบ๊าย
ไปเลยค่ะ
ค่ะวันนี้พี่อิงตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ พื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้นั่นก็คือหอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งหรือเราเรียกง่ายๆว่าอาคารสิบสี่ใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ค่ะสถานที่ตรงนี้นะคะอย่างที่เราเห็นบรรยากาศด้านหลังตรงนี้เลยอ่าเห็นไหมคะพี่อิงเห็นไหม
เลิศมากค่ะใหญ่มาก
อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศนะคะในการซ้อมรับปริญญา
ใช่ค่ะ
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สิบห้าเออหกสิบสาม
หกสิบสาม
จำผิดนิดเดียว
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะอ่า
ค่ะบรรยากาศภายในภายในหอประชุมก็จะเป็นบรรยากาศที่กว้างขวางแล้วก็มีไฟที่แบบส่ว่างพร้อมรับถ้าหากว่าน้องๆหรือคนไหนแบบถ่ายรูปตรงไหนก็จะมุมสวยเลิศเชิดเชื่อพี่หญิงแน่นอนค่ะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูจากพี่ๆบัณฑิตที่เดินผ่านตอนนี้คือแบบทุกคนออร่าจับมากสวยมาก
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะพี่ๆทุกคนตรงนี้นะคะออร่าจับอย่างแรงใช่ไหมคะแหล่งใต้หน่อยสิแหล่งใต้
ค่ะ อุ้ยร้อย สวยนัดเลยนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับหอประชุมนี้ก็ไม่ได้มีไว้แค่เพื่อรับปริญญาอย่างเดียวนะคะ ยังเป็นหอประชุมที่มีไว้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ หลายกิจกรรมด้วยค่ะเช่นกิจกรรมที่หนูเคยทำนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนปีหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมเฟชชี่หรือรับน้องนั่นเองค่ะ
อ่ะ อ๋อเราก็จะมาทำที่นี่ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็เวทีใหญ่ตรงนั้นก็จะเป็นอ่าพื้นที่ที่สำหรับมีการแสดงคอนเสิร์ตหรือว่ามีการจัดกิจกรรมใหญ่ๆบายสีอะไรตรงนี้ก็
อืมตรงนี้เลยนะคะเราจะเห็น
ใช้พื้นที่นี้เลยค่ะ
ใช่ไหมอ่า อ่ะก็อันนี้นะคะ อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆนะคะพี่ตุ๋มกับพี่อิงนะคะ จะพามาดูในส่วนของบรรยากาศนะคะ ในการซ้อมรับปริญญานะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ
หนึ่งค่ะ
ในการซ้อมรับก็จะเห็นพี่ๆนะคะ แต่งกายนะคะอ่าเป็นชุด
ชุดนิสิต
อ่านิสิตนะคะ ชุดพิธีการนะคะ ในการรับปริญญา ส่วนอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆนะคะ พี่ตุ๋มกับพี่อิงจะพามาดูนะคะ ในส่วนของแบบใส่ชุดครุยสวยๆอ่า
ใส่ชุดคุยสวยๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ๆบัณฑิตของเราก็จะแต่งเต็มยศกันเลยนะคะ แต่งหน้าทำผมเต็มยศเพื่อมาเป็นการซ้อมรับซ้อมรับปริญญาในวันที่สองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่พวกนี้จะเป็นเอาง่ายๆภาษาเราคือแบบซ้อมใหญ่เนาะ
ใช่ซ้อมใหญ่กว่าวันนี้แบบพรุ่งนี้ก็จะจัดเต็มของพี่ๆในวิทยาเขตสกลนครของเรานั่นเอง
อ่าใช่ เดี๋ยว พรุ่งพรุ่งนี้เอาอย่างนี้ไหมคะพี่อิงอ่าวันที่สองเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะอ่าสัมภาษณ์เนาะอ่าเราจะดึงพี่ๆนะคะมาสัมภาษณ์นะคะ
อุ้ยได้เลยค่ะ
แสดงความรู้สึกพูดถึงความรู้สึกให้น้องๆฟังนะคะว่าอ่าในสี่ปีที่พี่ๆเรียนมานะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเราพี่ตุ่มกับพี่อิงนะคะ
ค่ะ
จะพาน้องๆนะคะ ไปดูไปพบกับนะคะพี่ๆบัณฑิตนะคะ ที่แต่งชุดครุยสวยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ในพิธีการนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยพี่อิงพี่อิงตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้เราแอบขึ้นมาบนเวทีในการซ้อมพิธีการนะคะอุ๊ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เอ้ ย ใช่ไหมคะ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นแบบบนเวทีนะคะ เป็นบรรยากาศบนเวทีที่อ่าอ่าท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่น้องๆนะคะ ที่กำลังอ่าเป็นเบื้องหลังนะคะ ในการอ่าซ้อมรับในในในวันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ ค่ะ วันนี้เราแอบขึ้นมาได้เนาะ <laughs> ได้ค่ะ
วันนี้เราแอบได้นะคะพวกนี้กลัวขึ้นไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยแอบก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเนาะ
ได้ค่ะ พากันไปดูเลย
ด้านบนโอเค
เราไปเดินดูซุ้มรอบๆกันดีกว่านะคะ
อ่าใช
ตอนนี้
่
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของอ่าพี่ๆบัณฑิตแล้วก็ญาติๆทุกคนนะคะที่มารวมตัวกันในวันนี้เพื่อแสดงความยินดีต่อพี่ๆที่เรียนจบ่กันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช อ่าก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะอ่าเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะโอ้ยอยาก
ก็นี่ก็ ใช่ค่ะ อยากจบแล้วหนูอยากจบแล้ว
อยาก อ๋ออยากจบใช่ไหมอยากจบใช่ไหม
ในสองปีหนูก็จบแล้วพี่ตุ่ม่
นี นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่างๆเลยเนาะแล้วก็
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปตามติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแอบนะคะเราจะแอบไป
ตามติดชีวิตพี่บัณฑิตค่ะตอนนี้
อ่าโอเคไปค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะพี่อิงวันนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าอาคาร สิบสี่ หรืออาคารวิโรจน์อินทิทัศน์นั่นเองนะคะ
อ่าวันนี้ก็น้องๆเพื่อนๆนะคะก็จะเห็นบรรยากาศนะคะวันนี้เราอยู่กับท่านคณบดีนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปัทมาสุริยกุลณอยุธยานะคะเป็นคณบดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คณะศิลปศาสตร์วิทยการจัดการนะคะวันนี้นะคะเราก็จะขออนุญาตนะคะท่านคณบดีนะคะแสดงความยินดีกับบัณฑิตของเราหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ก็ในโอกาสที่ทุกท่านสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้นำความรู้ความสามารถที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปพัฒนาตนเองและก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านคณบดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลานี้นะคะก็เดี๋ยวท่านคณบดีจะได้ไปถ่ายภาพแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไฮไฮไฮวันนี้นะคะ อุ๊ย
อุ้ย
แรงมากวันนี้เรามาเจอกับพิธี
เรามาเจอเรามาเจอคำใช่
พิธีกร ตัวจริงเลยนะคะ
เอ้ยเรามาเจอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
พิธีกรตัวจริงนะคะ
อย่างนี้น้องเองก็ต้องขอหลบก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า ฝากอารมณ์
ไปดีกว่า
เอาเดี๋ยว
เอาไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
อ่ะหยอกหยอกค่ะหยอกหยอก โอเคค่ะวัน
อ่ะก็วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่พึ่งวันนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่า
ค่ะ
เอ่อพี่พึ่งนะคะไม่ได้อยู่แบบว่าเจ้าหน้าที่นะเออคุ้นไหมคุ้นไหมหน้าตาเป็นยัง
ใช่ คุณคุณไหมคุณคุณไหมคุณคุณหน้าตากัน ใช่
ค่ะปกติน้องๆทางบ้านก็คงจะเห็นแต่พี่พึ่งใส่ใน
ไงบ้างเออ
ใช่
ชุดแบบแนวประมาณนี้นะคะทำงาน
ใน ในชุดทำงานเนาะ
ค่ะแต่วันนี้พี่พึ่งมาแบบว่าโอ๊ยสวยมากอลังการล้านแปดมากค่ะทุกคน
สวยเวอร์สวยเวอร์ สวค่ะสวสวยเวอร์อะไรอย่างนี้
ส่วนมากส่วนมากจะเห็นใน TikTok
ใช
อ่า
TikTok กับ่ไลฟ์สดใช่ค่ะ
เป็น TikToker คนดังนะคะ ของคณะศิลปศาสตร์ของเราค่ะ
เออ อ่ะพี่อิงเราวันนี้
ค่ะ
เราเรายึดดีกว่าเราเรายึดรายการพี่พึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราจะเป็นคนสัมภาษณ์พี่พึ่งเองนะคะเดี๋ยวจะให้พี่พึ่งนะคะแบบ
อ๋อ รับบทรับบทเป็น
โอ๊ย เออรับรับบทนะคะ
เป็นแขกรับเชิญแทนนะคะวันนี้
ค่ะ อ๋อเป็นแขกรับเชิญได้นานๆทีนานๆที
อ่าก็เดี๋ยวให้พี่พึ่งนะคะแบบอ่าพูดแสดงเอ่อพูดแบบว่ามีความรู้สึก
ใช่ แสดง
ความรู้สึก
ใช่
ยังไง อ่ามาถึงวันนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะพี่ก็จบจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการเนาะน้องๆส่วนใหญ่อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะพี่จบในสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นการจัดการอุตสาหกรรมการบริการแล้วเนาะ
อืมเป๊ะเป๊ะเวอร์
ค่ะพี่ ใช่เป๊ะนะคะข้อมูลเป๊ะอ่ะและทีนี้นะคะพี่ก็มีความรู้สึกที่แบบประทับใจมากๆสำหรับการเรียนที่นี่นะคะก็คือเราไม่ได้เรียนแค่แบบทฤษฎี
ค่ะ
พี่เรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยวเนี้ยได้ออกทริปด้วยพี่ตุ๋ม
อ่า
ออกทริปไปนะคะไปกรุงเทพหรือว่าไปเขาใหญ่ก็ไปนะคะ
อืม
เหมือนได้มาเที่ยวเนาะเรียนด้วยเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่เหมือนได้เที่ยวใช่ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ทั้งระบบการทำงานของในโรงแรมนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
อืม
คะก็เชื่อว่าหลังโควิดเนี่ยมาบูมอีกแน่นอนนะคะสำหรับสาขาเรานะคะก็ประทับใจมากๆค่ะแล้วก็ฝากน้องๆนะคะที่สนใจเนาะอ่ะขอขายของนิดนึง
ค่ะ อ่า
อ่ะ ใครที่สนใจนะคะ
อันนี้คือเข้าเส้นเลือดนะคะ
ค่ะเข้าเส้นเลือดเข้าเส้นเลือดอ่ะขอขายของนิดนึงนะคะก็น้องๆคนไหนนะคะที่สนใจเนาะไม่ว่าจะคณะเอ่อไม่ว่าจะสาขาไหนในคณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะมีทั้งหมดแปดหลักสูตรแปดสาขาเลยนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนได้เลยเพราะ
ใช่
ใช
ว่าจะประทับ่ใจแน่นอนนะคะรุ่นพี่น่ารักรุ่นน้องน่ารักนะคะ
อ่า
นี่ค่ะดูเป็นตัวอย่างนะคะรุ่นพี่ที่น่ารักของเรานะคะ
เนี่ยแล้วจบมาจบมาแบบนี้เลย
รุ่นพี่น่ารักนะคะ
จะว่าแบบสวยเลยค่ะ
จบมานะคะมาช่วยงานพี่ๆด้วยนะคะอ่าเอาความรู้นะคะที่เรียนมานะคะไปใช้ในธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะโอเค ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ก็แบบเอ่อจะลาพี่พึ่งก่อนนะคะเพราะว่าแบบจะยึดรายการแล้วอะไรอย่างนี
ค่ะ ไปรายการแล้ว
้เออจะยึดรายการแล้วนะคะก็
ร้องไห้
ในนามของพี่นะคะที่อยู่คณะนะคะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการนะคะและนะคะอ่าเป็นพี่สาวคนหนึ่งเนาะที่ที่เคยร่วมงานกันมานะคะแล้วก็ก็คือแบบเออก็ก็ยังรออยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะพี่ตุ๋ม ค่ะ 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 จะร้องไห้ โอเค
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้ำพึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะก็กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะทุกคนนะคะก็มีโอกาสเหมือนพี่น้ำพึ่งนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ
เรา
ส่วนน้องอิงเองก็ตอนนี้ก็
น่าจะตามมา
พยายามเดินตามพี่น้ำผึ้งค่ะอีกสองปีค่ะเท่านั้น
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ค่ะใกล้แล้ว ใช่ค่ะโอเคแล้วตามมาเดี๋ยวเรามาถ่าย
อ่า
ค่ะ
รูปกันอีกโอเค
ได้ค่ะ
โอเคบ๊าย
ค่ะ
ตอนนี้ยึดรายการก่อนบ๊าย
บาย
บ๊ายบาย
บายค่ะ
อ่ะพี่อิงวันนี้นะคะก็อย่างที่เราเห็นนะคะวันนี้เราอยู่กับพี่ๆบัณฑิตนะคะสาขาบัญชีแล้วก็คณะอาจารย์นะคะบัญชีนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้อาจารย์เนาะแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตหน่อยเนาะพี่อิงเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะให้อาจารย์นะคะตัวแทนเนาะค่ะอาจารย์เป็นสาขาบัญชีนะคะอวยพรให้น้องๆแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีบัณฑิตทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนนะคะ อาจารย์ก็ในฐานะตัวแทนของคณาจารย์ใน เอ่อ ต้องเรียกว่าภาควิชาการเงินและการบัญชีนะคะคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ
ค่ะ
ก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับ เอ่อ บัณฑิตนะคะ ทั้งเกียรตินิยม แล้วก็บัณฑิตทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่มาในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีในตัวทุกคนเนี่ยไปเพิ่มศักยภาพนะคะ ไปเพิ่มความก้าวหน้าให้กับชีวิตของตนเอง พวกอาจารย์ก็ มีความภูมิใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ให้กับนิสิตเป็นระยะเวลาตลอด สี่ ปี แล้วก็หวังว่าจากนี้ไปเนี่ยนิสิตจะได้ความรู้ที่เกิดจากโลกการทำงานจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ก็รอดูความสำเร็จที่ก้าวหน้าต่อไปของลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมพวกเรานะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ประสบความสำเร็จกับรุ่นพี่ของเราทุกคนแบบนี้ก็ยังต้อนรับอยู่ตลอดเวลานะคะ
อ่า
ติดต่อกับฝ่ายรับเข้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการของเราได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์นะคะสาขาบัญชีนะคะแล้วก็พี่ๆบัณฑิตวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่บัณฑิตของพวกเรากันแล้วนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่ชื่อฝ้ายนะคะเรียนจบบัญชีมาค่ะ
อ่าจบบัญชีนะคะสวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่ตุ่มนะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่พี่ฝ้ายนะคะประสบความ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
สำเร็จแล้วก็อยากให้พี่ฝ้ายนะคะอ่าเล่าถึงความรู้สึกหน่อยแบบเออเรียนบัญชีมาแบบเป็นยังไงบ้างอบอุ่นไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะก็ในบ้านบัญชีของเรานะคะก็มีอาจารย์นะคะที่คอยช่วยเหลือตลอดเวลาแล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารักเวลาเราแบบไม่เข้าใจเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อบอุ่นค่ะอยู่ที่นี่
นี่ ค่ะ ค่ะ ก็ดูจากที่พี่พี่ฝ้ายแบบว่า โอ้โห การบัญชีนี่เขาว่าสวยกันทุกคนนี่เป็นเรื่องจริงไหมคะ
อ่า ไม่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 ต้องบอกว่าใครที่อยู่สวนะสวย
สวย
ใช่ไหม
มากเออ
เลิศค่ะเลิศเออแบบอือหือโอ้แต่หนูเทียบพี่ฝ้ายไม่ติดตอนนี้แบบ
อ่า
<laughs> กำลังจะเดินตามรอยพี่ฝ้ายไปอีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ
ได้ค่ะ โอเคค่
ค่ะยินดี
การเรียนจบครั้ง
ะ
ด้วยค่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บัณฑิตนะคะสาขาการตลาดนะคะพี่อะไรคะ
พี่ก้องครับ
พี่ก้องนะคะ <laughs> อุ๊ยตกใจ
<laughs>
<laughs>
พี่พี่พี่
ชื่อพี่ก้องชื่อเหมือนกับตากล้องของเราเลยค่ะพี่ก้องเหมือนกันบังเอิญมากเลยนะคะ
เออชื่อชื่อเหมือน อ่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้ใส่ชุดนี้แล้วนะคะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมดีใจไหม
หล่อ
ดีใจครับ
อ่าดีใจดีใจเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่อิงพี่อิงเราอยากรู้เราอยากรู้อันหนึ่งอะเราอยากรู้ว่าช่อดอกไม้เนี่ยของใคร
มากค่ะ ค่ะ ค่ะ ของใครล่ะคะอันนี้
อ๋อเนี่ยครับพี่พี่ที่มาร่วมแสดงความ
ของ จริงเหรอ
อ่าพี่พี
ยินดี
อ๋อโอ่เคโอเคโอเคอ่ะผ่านผ่านทั้งนั้นอ่ะเออก็วันนี้รู้สึกไงบ้าง
โอเคค่ะ แซวนิดหน่อย
รู้สึกดีใจ
มาถึงวันนี้แล้วอ่า
ดีใจครับแล้วก็อ่าที่มีคนมาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ
วันนี้มีมาเยอะไหมมาเยอะไหม
ก็ไม่เยอะมากครับ
ไม่เยอะมากนะคะเรื่องด้วยสถานการณ์นะคะแต่ก็เป็นอีกวันหนึ่งใช่ไหมที่ที่ภาคภูมิใจเป็นไงบ้างช่วงระหว่างแบบเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบยากไหม
ก็ยากครับแต่ก็ก็สนุกครับเพราะว่า
อาจารย์โหดไหมอาจารย์โหดไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะคะอาจารย์ไม่โหดเท่าไหร่นะคะ
สาว สาวๆในมอสวยไหมคะ
ก็น่ารักครับ
เอ้ย
อ่า
สาวๆน่ารัก
ก็พี่พี่พี่ก้องเล่าเล่าอ่าความรู้สึกให้ให้ให้พี่อิงกับกับกับเราหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างอ่าตอนนี้มาถึงวันนี้ได้อ่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างครับในการเรียนรั้วมหาลัยสี่ปีนะครับก็จะ ช่วยทำให้เรา กว่าจะจบได้ก็ทำให้เราโตขึ้น
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะ รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วนะคะ
ใช่
อากาศวันนี้นะคะรู้สึกแบบ
จะออกเบอร์เบอร์ป่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ก้องนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ ก็ถ้า ถ้าตามหาเจ้าของช่อดอกไม้ได้ก็มาบอกพี่ด้วยนะ โอเค
<laughs>
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่บัณฑิตอีกคนของเรานะคะก็พี่อยู่สาขาบัญชีใช่ไหมคะค่ะขออนุญาตแนะนำตัวสักครู่นะคะ
อ่าก็ อ่า
ก็ชื่อเพชรค่ะอยู่สาขาบัญชีค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ก็ตอนนี้ขออยากสามอยากถามถึงความรู้สึกของพี่ที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราจนถึงตอนนี้ที่พี่ได้เรียนจบพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่จบแล้วค่ะ
<laughs>
เรียบๆนะคะดีใจที่จบแล้วนะคะ
เรียบเรียบ
กว่าจะผ่านพ้นวันนี้มาได้
ก็ก็ไม่ไม่ง่ายที่จะจบ
ได้ค่ะ นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นชื่อพี่อะไรนะคะ
เพชรค่ะ
พี่เพชร
พี่เพชรนะคะ จากสาขาการบัญชีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มี พี่ๆ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนๆอ่ามาแสดงความยินดีใช่ไหมคะ
เพื่อนๆมาด้วยมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ
เพื่อนๆอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เออเพื่อนอยู่นี่ค่ะแต่เพื่อนเรียนจบแล้ว
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ เป็นเป็น
อ
เป็นรุ่นพี่เนาะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ เป็นเพื่อนแต่จบแล้ว
เป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละค่ะ ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พี่อิงเราก็
ค่ะ
จะมาสัมภาษณ์นะคะ ขอเรียกว่าพี่นะคะอ่า
ค่ะพี่คุณพี่นะคะ
ก็จะเป็นพี่ชวนกับพี่
วันชัย
พี่วันชัยนะคะ อ่า พี่ๆสองคนนี้นะคะ เป็น เอ่อ ผู้สำเร็จนะคะ ในหลักสูตร non degree ของเรานะคะ คณะของ ของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรการพัฒนาชุมชนเพื่อความยั่งยืนนะคะ ก็เดี๋ยว เอ่อ พี่อิงเนาะจะสัมภาษณ์ อ่า พี่ๆทั้งสองคนหน่อยนะคะ ว่าแบบ จบหลักสูตรแล้วนะคะ สามารถแบบเอาไปพัฒนา อ่า กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อาชีพของตัวเอง
นำมาใช้
อ่าพัฒนาอาชีพของตัวเองยังไงบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงนะคะ
เป็นเป็นข้อโชคดีอย่างหนึ่งคือเป็นผมได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำชุมชนพอดีนะครับ ก็เลย
อืม
กำลังตั้งกลุ่ม พัฒนาหมู่บ้านอยู่ครับ คืออาชีพเสริม ก็คือ ของบทาง ทางรัฐบาลหรือว่าทางเกษตรนะครับ คือจะจัดซื้อเครื่องแกะสลักไม้เพราะวัตถุดิบทางบ้านเยอะนะครับ ไม้เก่านะครับ นี่แหละครับ ก็เลยจะตั้งกลุ่มพัฒนาของหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ อ่าก็
แล้วตอนนี้พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับตอนนี้ที่ได้รับ
อ่าจบแล้ว
จบแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
จบแล้วนะคะหลักสูตรนี้จบแล้วนะคะ วันนี้จบแล้วนะคะ ได้รับนี่นะคะ เห็นไหมคะ
สวยมากเลย
อ่า
ครับผม
เขาเขาก็อยากได้นะ
ก็คือ มีความภาคภูมิใจนะครับคือเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะครับ
<laughs> อ่า
อืมตัวแทนของ
อ่า
ที่ได้เรียน
หมู่บ้านค่ะ
ที่จริงแล้ว อ่า รุ่นรุ่นเรา
เรียนเพิ่มเติมนะครับ
ที่จริงแล้วรุ่นเราก็จะมีอยู่ประมาณเกือบ เกือบห้าสิบคนนะคะ
เยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่า พี่ๆทั้งสองคนนี้เป็นตัวแทน
ครับผม
ที่ลงไปคือเจ็ดสิบนะครับรวมทั้ง
ครับครับ
ฮะ
กลุ่มพวกผมด้วย
อ่าใช่ค่ะเพราะก็จะมีอ่ารวมทุกคณะนะคะรวมๆก็จะเกือบร้อยแต่ว่าในส่วนของหลักสูตรของเราจะอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบคนนะคะแต่ว่าจะให้พี่ๆสองคนนี้คือเป็นตัวแทนในการรับเนาะเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็เลยเป็นตัวแทนในการรับในวันนี้นะคะเอ่อก็
สถานการณ์ไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็นะคะอ่าก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ
ครับผม
นี่ก็ ขอเชิญชวนนะคะหลักสูตรนอนดีกรีนะคะ เอ่อไม่ได้จำกัดนะคะไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้จำกัดวัยไม่ได้จำกัดเอ่ออะไรทั้งสิ้นนะคะประชาชนทั่วไปนะคะหรือกลุ่มไหนก็ตามสามารถเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ได้นะคะเป็นหลักสูตรการพัฒนาชุมชนเพื่อความยั่งยืนนะคะส่วนมากก็จะเป็นแนวแบบพัฒนาชุมชนนะคะกลุ่มพี่ๆอบตนะคะที่ที่เข้ามาเข้ามาอบรมในจุดนี้เข้ามาเรียนในจุดนี้นะคะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆสองคนนะคะขอบคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายเนาะของรายการนะคะก็
ใช่ค่ะ
บรรยากาศก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการซ้อมรับปริญญาของ พี่ๆบัณฑิตนะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะก็
ใช่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะก็วันนี้
ค่ะก็ เหนื่อยกันมาก
เสร็จแล้ว เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยกันมากแต่ว่ามีความสุขนะคะที่ได้เห็น่อ่าพี่ๆทุกคนที่ว่าเรียนจบไปที่หว่าว่าซั่น
ใช ปิดว่า
ตอนนี้
อ่ะแหล่งใต้แม่ปิดปิดแต่แหล่งใต้อะ
เอา มีแรงใต้แล้วละอันนี้ ไม่ค่อยได้แหลงใต้นะคะ ตอนนี้มาอยู่มา
อ่ะอ่ะแรงแรงแรง
มาอยู่อีสานก็ติดพูดอีสานแล้วเนี่ย อารมณ์แบบว่าตอนนี้ก็คือด้วยความที่พี่อิงเองนะคะ ก็ยังเป็นนิสิตอยู่อยู่ชั้นปีที่สองกำลังขึ้นปีที่สามก็ได้เห็นพี่ๆทุกคนเรียนจบกันก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราเห็นพี่ๆเขาเป็นแรงบันดาลใจเป็น
อ่า
inspiration ของพวกเรานะคะ ก็แบบมีความรู้สึกตื่นเต้นแบบอุ๊ยอยากเรียนจบแล้วพี่ตู่หนูแบบ
อยากจบแล้วอยากจบแล้ว
อุ้ยหนูขนลุกหนูอยากใส่แบบชุดคุยแล้วก็แบบมาถ่ายรูปกั่บพี่ๆถ่ายรูปกับอาจารย์ถ่ายรูปกับครอบครัวนี่นะคะ
นี
ก็วันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็สำหรับรายการของเราวันนี้นะคะก็คงจะพาจบกันแค่นี้ใช่ไหมคะพี่ตู่
ค่ะ ค่ะใช่ อี พี นี้นะคะเราก็จะเป็น
ค่ะ
อี พี บรรยากาศเนาะการซ้อมรับปริญญานะคะของพี่ๆนะคะบัณฑิตของปีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตาม อี พี ถัดไปนะคะว่าจะ เป็นเอ่ออยากให้รีวิวอะไรอยากให้พาไปชมอะไรนะคะก็แจ้งมาได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้เนาะพี่ตุงกับพี่อิงนะคะกับรายการพี่เล่าน้องฟังแหลมเคยูซี
ใช่ค่ะ LAMS เค ยูซี เอสซ
เอสซี นะคะก็ขอบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
ี บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันค่ะ